นาธาน เจมส์กำลังเตรียมตัวสำหรับการเปิดตัวกับทีมใหม่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด และเขาหวังว่าจะสามารถเรียนรู้จากรุ่นพี่ในทีมเพื่อพัฒนาตัวเองและช่วยทีมให้เก่งขึ้น นาธานเป็นแข้งลูกครึ่งไทย อังกฤษที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในการเข้าร่วมทีม บีจี ปทุมหลังจากการปรับตัวในประเทศไทย ซึ่งเขาได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องต่อกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดใน Songkhla PAO Charity สองพันยี่สิบห้า แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนาธานเขาต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงในไทยลีก และเขาต้องพบกับผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงอย่าง บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย ที่ได้รับรางวัล Champions of Progression จาก เอ เอฟ ซี และเสือบุญพา ทีมที่มีนักเตะดาวรุ่งที่เจ็บไปพร้อมกัน ตอนนี้เริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่แล้ว ตั้งใจฝึกซ้อมให้มากที่สุด นาธานกล่าวแต่เขาก็ยอมรับว่าการฝึกซ้อมในประเทศไทยและอังกฤษมีความแตกต่าง ซึ่งเป็นความท้าทายให้กับผม แต่ทีมของเรามีคุณภาพที่พร้อมสำหรับการแข่งขัน นาธานยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ผมได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ในทีม รวมทั้งนักเตะต่างชาติที่ช่วยกันให้คำแนะนำ ซึ่งผมนำมาปรับใช้กับตัวเองเพื่อพัฒนาการเล่นของผม ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้โอกาสลงสนามในเกมแรกสำหรับทีม และผมจะนำประสบการณ์นี้มาใช้ในการพัฒนาตัวเองต่อไป นาธานยังขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เขาและเขาสัญญาว่า ผมจะทำผลงานในสนามออกมาให้ดีที่สุด เพื่อช่วยทีมให้มีผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ในนัดต่อไป บีจี ปทุม ยูไนเต็ด จะเปิดบ้านพบกับอยุธยา ยูไนเต็ด ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนาม ทรู บี จี สเตเดียม แต่นี่มีเรื่องที่น่าสนใจบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งเคยเจอกันกำลังเตรียมตัวเพื่อเปิดตัวกับนักเตะหน้าใหม่ ประพจน์จงเจริญ ซึ่งเป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจในไทยลีก จะเป็นการเปิดตัวที่สำเร็จหรือไม่ อนุมัติหรือไม่อนุมัติ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น